สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์ รถไถถูกๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางแอดเองเดินทางมาที่ ชายแดนไทยลาวครับ จังหวัดหนองคายนะครับผมมาส่งรถให้กับคุณพี่ที่ จองรถไว้นะครับ รถ Kubota L สองหกศูนย์หนึ่งนะครับ ติดใบมีดหน้า ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ พี่ก็ไม่ได้มาดูรถนะครับ ก็ให้แอดมาส่งเลยครับ คุณภาพเราเป็นตัวประกันอยู่แล้วครับว่ารถถึงมือลูกค้าโดยสวัสดิภาพครับ แล้วก็ มีคุณภาพดีครับ ตาม ที่แอดรีวิวนะครับ เพราะว่าเครื่องกับเกียร์เนี่ยเราให้การการันตีอยู่แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการส่งมอบรถ Kubota L สองหกศูนย์หนึ่งกันครับ วันนี้แอดเดินมาเดินทางมาไกลครับ เมื่อคืนนอนอยู่ที่จังหวัดอุดรครับ ฝนตกหนักมากเลย แอดเดินทางมาที่อำเภอเมืองหนองคายครับ อันนี้อยู่แถวแถวโกบันเฮาหนองคายครับ ก็มาส่งรถ L สองหก ศูนย์หนึ่งนะครับ คุณพี่สั่งจองทางออนไลน์ครับ ก็ตั้งใจอยากให้ลูกค้าได้รถมาใช้งานครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง อ่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อ กดลง ไปเลย เร่งหน่อยเร่งหน่อย ดูกำลังหน่อย กดไปเลย เร่ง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  เออ เร่งหน่อยเร่งสู้หน่อยเอาระวังตกสระ <laughs> ถอยไหนถอยถอยถอย เออเอา กดใบมีดลง อ๋อระวังตกสระ เดี๋ยวไปช่วยดูนะครับ แอดออกมาจากหนองคายนะครับ ลูกค้าก็ ให้ เอ่อแหนมเนืองนะครับ เป็น เป็นของไว้กินระหว่างทางครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุตส่าห์ให้ บางทีอาจจะ ถ่ายคลิปไม่ไม่ไม่เต็มคลิป เพราะว่า เอ่อ แอดต้องแนะนำเรื่องการใช้รถครับ ก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ ที่อุตส่าห์ให้แหนมเนืองครับ เป็นของกินครับ ก็คงถึงบ้านนะครับ ให้กิน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ